แบบฝึกหัด 5.2 ความหมายของการคูณนะคะ ข้อที่ 1 จากภาพเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะ ตัวอย่างนะคะ ประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะ ก็จะได้ไข่นะคะ มี 2 แถวนะคะ แต่ละแถวก็จะมี 3 ฟองนะคะ ก็จะได้เป็น2คูณ3เท่ากับ 6 นะคะ หรือถ้านับแถวตรงนี้นะคะ ก็จะมี 3 แถวนะคะ แต่ละแถวก็จะมี 2 ฟองนะคะ ก็จะคูณกันได้ 6 นะคะ ต่อไปข้อที่ 1 นะคะ ประโยคสัญลักษณ์การคูณก็จะได้ 1 2 3 4 1 2 3 ก็จะได้ 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 นะคะ หรือ 3 คูณ 4 เท่ากับ 12 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 1 2 3 4 5 1 2 ก็จะได้ 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 นะคะ หรือ 2 คูณ 5 เท่ากับ 10 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 ก็จะได้ 6 คูณ 4 เท่ากับ 24 นะคะ หรือ 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 นะคะ ต่อไปนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ 3 ข้อที่ 1 3 คูณ 2 ก็จะเท่ากับ 2 คูณ 3 นะคะ ข้อที่ 2 5 คูณ 4 ก็จะเท่ากับ 4 คูณ 5 นะคะ ข้อที่ 3 จำนวนใดคูณ 8 เท่ากับ 8 คูณ 15 ตรงนี้ก็จะเป็น 15 นะคะ ข้อที่ 4 10 คูณจำนวนใดนะคะ ได้เท่ากับ 5 คูณ 10 ตรงนี้ก็จะเป็น 5 นะคะ ข้อที่ 5 12 คูณ 9 ก็จะได้เท่ากับ 9 คูณ 12 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ จากประโยคสัญลักษณ์การคูณ วงรอบจุดแสดงความหมายของการคูณนะคะ 2 คูณ 3 ก็จะได้ตามนี้นะคะ ต่อไป 5 คูณ 4 นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หรือแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 3 คูณ 5 นะคะ แบบนี้นะคะ หรือ แบบนี้นะคะ ต่อไป7คูณ2นะคะ แบบนี้นะคะ หรือ แบบนี้นะคะ